สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาเปิดสถิติและตัดเกรดชนาธิป สรงกระสินธุ์ในเกมที่บีจีปทุม บุกไปแพ้คาวาซากิฟรอนตาเล่ 2-4 ในศึก เอเอฟซีแชมเปี้ยนส์ลีก กองหลังญี่ปุ่นยังยอม สื่อต่างประเทศได้เปิดสถิติสุดทึ่งของชนาธิป สรงกระสินธุ์แนวรุกจากบีจีปทุมยูไนเต็ดหลังกดคนเดียว 2 ประตู ต่อหน้าต่อตาโทรุโอนิกิ โดยเกมนี้ชนาธิปได้กลับไปเยือนถิ่นโทโรโดกิสเตเดียมอีกครั้ง ท่ามกลางแฟนบอลฟรอนตาเล่ที่เข้าไปชมเกมนี้เยอะพอสมควร โดยเกมนี้ชนาธิปฟอร์มอย่างโหดเหมาคนเดียว 2 ประตู ก่อนเจอจีนในการคัดฟุตบอลโลก ก่อนที่บีจีปทุมจะเหลือผู้เล่นแค่ 10 คนทำให้แพ้ไป 2-4 เปิดสถิติของชนาธิปในเกมดวลกับฟรอนตาเล่ ชนาธิปลงสนามไป 90 นาที ยิงไป 2 ประตู โอกาสยิง 2 ครั้ง ยิงเข้ากรอบ 2 ครั้ง เป็นประตู 2 ครั้ง อัตราการแม่นยำ 100% ผ่านบอลทั้งหมด 57 ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ 82.5% วางบอลยาว 1 ครั้ง ชนะในการดวล 1 ต่อ 1 2 ครั้ง และเรียกฟาวล์ได้ 1 ครั้ง ล่าสุดสื่อต่างประเทศได้ตัดเกรดชนาธิป สรงกระสินธุ์ในเกมที่บีจีปทุมบุกไปแพ้ฟรอนตาเล่ 2-4 โดยเกมนี้ถึงแม้บีจีปทุมจะแพ้ แต่ชนาธิปได้รับคะแนนสุดทึ่งสูงกว่าผู้เล่นของฟรอนตาเล่อยู่หลายคน โดยเกมนี้ชนาธิปได้รับคะแนนสูงถึง 9.0 คะแนน รองลงมาเป็นแนวรุกบราซิเลียนอย่างดาริโอ อาเวสได้รับคะแนนอยู่ที่ 6.8 คะแนน และเซนเตอร์แบ็กสิงคโปร์อย่างอิรฟาน ฟานดี้ได้รับคะแนนอยู่ที่ 6.8 คะแนนเท่ากัน ส่วนคนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดในทีมเป็นกิตติพงษ์ ภูแถวเชือกผู้รักษาประตูได้รับคะแนนอยู่ที่ 5.0 คะแนน และแบ็กซ้ายอย่างรัตนากร สวรรครได้รับคะแนนอยู่ที่ 5.1 คะแนน ส่วนกัปตันทีมอย่างสารัช อยู่เย็นได้รับคะแนนอยู่ที่ 5.8 คะแนน ส่วนกองหน้าของทีมอย่างอีกอร์ เซกาเยฟเจ้าตัวไม่ค่อยมีจังหวะในการทำประตูได้รับคะแนนอยู่ที่ 5.9 คะแนน ส่วนอีกคู่กลุ่มเดียวกันยะโฮร์ ดารุลทาซิมทีมแกร่งจากมาเลเซียเปิดบ้านเอาชนะอุลซานฮุนไดจากเกาหลีใต้ไป 2-1 โดยเกมนี้ยะโฮร์ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากเฮอร์เบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสดีกรีดาวซัลโวตลอดกาลของไทยลีก โดยอุลซานมาตีเสมอในนาทีที่ 69 ก่อนที่ยะโฮร์จะได้ประตูชัยในช่วงท้ายเกมทำให้ยะโฮร์ ดารุลทาซิมพวกเขายังอยู่ในเส้นทางการเข้ารอบหลังจากแข่งไป 4 นัดมี 6 คะแนน ขณะที่บีจีปทุมยูไนเต็ดอยู่อันดับบ๊วยของกลุ่มยังไม่มีคะแนน ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ